สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็ไปเจอกับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Sproket กันอีกครั้งหนึ่ง โดยตอนแรกผมตั้งใจว่าจะมาสร้าง Tiger One ภาษาเยอรมันคือ Tiger I นั่นแหละ แต่กลายเป็นว่า ไว้ทีหลังละกันนะ เพราะว่าวันนี้จริงๆผมมีหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากสร้างมานานพอสมควรแล้ว แต่ว่า ไม่ค่อย จะได้มีโอกาสสร้างสักเท่าไหร่ แต่ว่าในวันนี้เราก็ ผู้ชมก็มีเวลานั่นแหละนะ เราก็เลยมาสร้างกันเลยดีกว่า ก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นชื่อที่ผมตั้งเอาไว้แล้ว ก็คือ Type 76 SPAAG โดยเจ้านี่เป็นรถของไทย เป็นปืนปตอ เป็นปืนต่อสู้อากาศยานแบบ 76 โดยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานแบบ 76 หรือในภาษาของทางทหารเลยเขาจะเรียกว่าปตออจแบบ 76 เป็นปืนต่อสู้อากาศยาน ซึ่งเราผลิต ในช่วง 1932 คศ 1932 ก็ประมาณ เทียบเป็นปีพศน่าจะเป็นประมาณ 2476 หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมบวกลบพศไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ แต่น่าจะประมาณปี 2476 โดยไทยเราซื้อไทย 76 มาจากอังกฤษ แต่ว่าตัวถังที่เราซื้อมาจะเป็นตัวถังจริงๆจะเป็นตัวถังของ Vickers Armstrong ก็เป็นบริษัทเดียวกับที่ผลิต Vickers 6 ตันให้กับเรานั่นเลยฮะ โดยเป็นการพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการในการปรับปรุงกองทัพหลัง การปฏิวัติไทย โดยจอมพลป.นั่นเลยฮะ โดยรุ่นที่เราสั่งมาจะเป็น รุ่นปืนต่อสู้อากาศยาน โดยตัวปืนปตอ หรือปืนต่อสู้อากาศยานจะเป็นปืนปตอ พอมพอมซึ่งเป็นรุ่นดัดแปลงเป็น QF 2 ปอนด์จีเป็นปืนของเรือแต่เราดัดแปลงโดยมาติดอยู่บนตัวแคร่ของตัวถัง Mark E ซึ่ง Mark E ก็คือ Vickers 6 ตันอะไรฮะ หรือ Vickers 6 ตัน โดยการออกแบบก็จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบง่าย ก็คือจะมีที่นั่งของพลขับอยู่ด้านหน้า ในขณะที่พื้นที่ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นตัวถังเปิดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้กับเครื่องบิน ส่วนกระสุนจะเก็บเอาไว้ที่ด้านหลังจะเก็บไว้ทั้งหมด2กรองจะเป็นกระสุนแบบพอมๆนั่นเลยฮะ จะเป็นกระสุน ขนาด 40 มม. คูณ 156 มม. โดยผลงานหลักๆของมัน ไม่ได้ใช้ในการรบในการยิงเครื่องบิน แต่ใช้ในการปราบกบฏ ซึ่งหนึ่งในการปราบกบฏก็คือกบฏวรเดชใน ช่วงประมาณปี 1933 3 นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ในสงครามไทยฝรั่งเศส ซึ่งเป็นสงครามที่เราพยายามข้ามแม่น้ำโขงเพื่อไป ยึดพื้นที่เดิมในเขตของอินโดจีน เพราะว่าในยุคสมัยจอมพลป.ตอนนั้นเรามีแนวคิดเรื่องมหาราชอาณาจักรไทย ซึ่งพื้นที่ในเขตอินโดจีน ในเวลานั้นประเทศฝรั่งเศสเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับ เยอรมนีก็คือนาซีเยอรมนีนั่นแหละทำให้ฝรั่งเศสเกิดภาวะสับสน ซึ่งทางประเทศไทยก็ใช้โอกาสนั้นในการพยายามลุกลานในเขตของอินโดจีน ก่อนที่เราจะต้องยอมเซ็นสัญญาสงบศึก เพราะว่าทางจักรวรรดิญี่ปุ่นเขาก็ไม่ค่อยอยากให้เราได้พื้นที่เยอะไปมากกว่าอินโดจีน เพราะว่าเขาค่อนข้างกังวล ซึ่งในการโจมตีก็จะมีการโจมตีก็การโจมตีที่บ้านพร้าวนั่นแหละฮะ แต่ว่ามีการ ออกรบค่อนข้างน้อยมากๆในการรบในเวลานั้น มากสุดก็คือที่บ้านพร้าวที่มากที่สุด แล้วก็ตลอดช่วงสงครามโลกที่2ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่า ไทยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเป็นกลางก็คือไม่มั่นใจว่าเราจะเข้าร่วมกับอักษะดีหรือเปล่า เพราะว่า ในเวลานั้นไทยเรายังค่อนข้างกังวลเรื่องกองทัพอังกฤษที่อยู่ที่พม่ากับแมนดาเลย์อยู่แมนดาเลย์ก็คืออันดามันนั่นแหละ ทำให้ทางไทยจึงตัดสินใจที่จะเป็นกลางแต่อนุญาตให้ประเทศญี่ปุ่นสามารถเคลื่อนพลผ่านประเทศของเราได้ ก็เลยทำให้ ตัวของปืนปตอรุ่นนี้เลยไม่ค่อยได้ออกรบสักเท่าไหร่ เรายังคงมีการเก็บ Type 76 SPAAG ก็คือปืนปตอ Type 76 U ซึ่งเราเก็บไว้ น่าจะประมาณ 7 คันนะถ้าผมจำไม่ผิด โดยจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็ที่ค่ายรดต่างๆ ซึ่ง ผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันอยู่ค่ายไหนขอผมนึกสักเดี๋ยวนะ เท่าที่ผมรู้ว่ามันอยู่ที่กรุงเทพก็รู้สึกจะมีที่ถนนวิภาวดีรู้สึกเป็นศูนย์ของ กองกำลังสำรองหรือเปล่านะที่วิภาวดีผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ผมพยายามนึกอยู่ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้มันอยู่ที่กรุงเทพซะส่วนใหญ่อะผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่ามันอยู่ที่ไหนแต่รู้ว่ามีที่กรุงเทพแล้วก็ ค่ายรอดอผมจำได้ว่ามีอยู่ที่ค่ายรอดอแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายรอดอไหน <laughs> ผมรู้ว่ามันมีอยู่ที่ค่ายรอดอละกัน แล้วก็รู้สึกจะมีอยู่ที่ ค่ายทหารม้าที่สระบุรีนะถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าใช่หรือเปล่าพอดีว่า ภาคเหนือไม่มีนะภาคเหนือไม่มีไอ้2ปอนนี้นะภาคเหนือมันมีมากสุดคือ M41 Bulldog อะที่ผมเคยเห็นนะเรามีกรมทหารม้าก็จริงแต่เราไม่มีรถถังแบบ M60 นะภาคเหนือจังหวัดที่ผมอยู่ไม่มีนะมีแค่ M41 บูลด็อกเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลอย่างคร่าวๆและสำหรับ Type 76 เพราะผมจะไม่เล่ารายละเอียดมากนัก เพราะว่าเรามีเหล่า channel เยอะแยะมากมายให้คุณไปค้นหาละกันสำหรับ Type 76 ในกรณีของ channel ของผมนี้ก็เราแค่มาสร้าง Type 76 นั่นแหละฮะ พูดง่ายๆ ก็คือปืนปตแบบ 76 ซึ่งไอตัวปืนที่ผมสร้างไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างสร้างยากในระดับหนึ่ง มันค่อนข้างกินเวลา ที่เหลือก็จะเป็นแค่ตัวถัง ซึ่งก็จะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ ที่จริงผมลืมพูดเรื่องเกราะด้วยนี่นานะ ในด้านของเกราะ เจ้าปตอคันนี้จะมีเกราะทั้งหมดประมาณ 5-10 มม.เท่านั้น ก็พูดง่ายๆก็คือสามารถกันปืนเล็กยาวในนั่นแหละ เฉพาะบางรุ่นนะ ไม่สามารถกันได้ทั้งหมด กันได้เฉพาะปืนเล็กยาวบางรุ่นเท่านั้น ในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 87 แรงม้า ใช้ลูกเรือทั้งหมด 6 คน เราจะมีขนาดรถถัง ขนาดตัวถัง 2 เมตร 37 กว้าง 1.95 เมตร แล้วก็สูง 4 เมตร ความสูงที่มันฟังดูสูงที่มันฟังดูสูงเพราะว่ากรอบมันต้อง ตัวถังมันเปิดนะ แต่ว่าเราต้องครอบปืนเอาไว้ มันก็เลยฟังดูว่าเหมือนแบบตัวถังเราดูสูง แต่จริงๆมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะผมบอกไว้ก่อน โดยตัวถังเราก็จะใช้ตัว generate นี้เนี่ยแหละ จริงๆเราใช้ Freedom Hall ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะสร้างง่ายกว่า เดี๋ยวผมก็จะเซฟตัวของปืน เราก็จะเซฟตัวปืนของตัว top กับ bottom ก็คือตัวของ2ปอนด์เราจะเซฟไว้ตรงนี้แล้ว เพื่อที่ว่า เวลาเรา จัดหรือเวลาเราสร้างตัวถังเราจะสร้างได้ค่อนข้างง่ายหน่อย เวลาเราต้องการเราก็แค่กดเรียก2ปอนด์อันนี้ขึ้นมาแค่นั้นเอง ในช่วงของล้อจริงๆตัวของรถถัง Vickers 6 ตันเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่ามันขนาดเป็นประมาณเท่าไหร่ดังนั้น แล้วก็จะมา edit ใน info ตรงนี้เลย ตัวถังก็จะอยู่ตรงนี้ info ที่จริงไซส์ตรงนี้มันไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่นะ ผมหาช่วงล่างไม่เจอ แต่มันจะเป็นล้อแบบไม่ใช่ inner wheel อะ ช่วงล่างsuspension อย่างนี้เนี่ยแหละ เราจะใช้ suspension ตัวอย่างนี้ เราจะมีทั้งหมด2ตัว ซึ่งก็จะมีทั้งหมด จริงๆมันเป็น2ตัว6ล้อนะ ไม่ใช่6ล้อ8ล้อเล็ก แต่ว่าเนื่องจากเกมนี้เรายังไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ ก็นั่นแหละ แต่เราก็จะลดขนาดเอา บางอย่างผมจะปรับเพื่อให้มันพอดีกับขนาดของปืนเอาละกันนะ เพราะว่า ปืนเรามันขนาดไม่ถูก <laughs> เราก็จะปรับบางอย่างให้มันตรงตามปืนละกันนะ ตอนนี้โมเดลยังไม่เสร็จนะ ผมบอกไว้ก่อน สิ่งที่คนเห็นตอนนี้ยังไม่ใช่โมเดลสุดท้าย ดังนั้นมันจะมีการแก้ไขเยอะ ก็อดทนหน่อยละกัน เราจะปรับมาอีกรอบนึงก่อน เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นช่วงตัวถังหลัก แล้วเดี๋ยวเราจะขยายให้เป็นเหมือนช่วงตัวถังรอง ก็คือด้านหน้าตรงนี้ ให้มัน extend ออกมาประมาณนี้เนี่ยแหละ เพิ่มมานิดหน่อยก็พอ แล้วเราก็จะ delete ช่วงของด้านบนนี้ทิ้งไป เพราะว่า ตัวของรถมันจะเป็นตัวถังเปิด ซึ่งแน่นอนผมก็เปิดดู ต้องเปิดดูแบบ 3D ด้วยนะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่ผมสามารถมองเห็นตัวรถด้านบนได้ บนนี้เราจะ delete ออกมา ที่จริงเวลา delete ด้านบนมันไม่ใช่มองอย่างนี้นะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าด้านบนมันจะมองเป็นยังไง เพราะว่า เราไม่มีภาพ 3D ที่เห็นด้านบนของเจ้านี่สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องปรับ ขนาดของตัวถังซะหน่อย เพราะว่าผมปรับขนาดตัวถังค่อนข้างใหญ่ผิดปกตินิดหน่อย เดี๋ยวเราต้องปรับตัวถัง โอเค สำหรับคนที่สงสัยว่าตัวป้อมปืนผมเป็นยังไง ใช้ระบบเดียวกับที่ทำป้อมโอโซลอตนั่นแหละ ผมบอกตรงนี้เลยละกัน ผมใช้ระบบทำป้อมปืนเดียวกันกับป้อมโอโซลอต เพื่อที่ว่าปืนมันจะได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้อะนะ ซึ่งตอนนี้เราก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้ว ก็ แต่เรายังต้องปรับปรุงอยู่ เรายังต้องปรับปรุงอยู่เพราะว่า ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนี้ ชีวิตจริงปืนมันพิเศษกว่านี้หน่อยนึง เราจะขยายขนาดของปืนนิดหน่อย แล้วก็ในส่วนของ auto turret เดี๋ยว จริงผมมีวิธีนะในการทำปืนใหญ่อัตโนมัติ แต่ว่า ผมยังสอนตอนนี้ไม่ได้ แต่ผมรู้วิธีทำว่าเขาทำปืนใหญ่อัตโนมัติยังไง สักวันผมจะหาเวลาสอนละกันนะฮะ ในช่วงของพลขับจะอยู่ตรง กล้องสังเกตการตรงนี้เลย กล่องตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น กล่องใส่กระสุน จะเป็นกล่องกระสุนปืนกล ไม่ใช่ปืนกล กล่องกระสุนของปืนใหญ่นี้แหละ จะอยู่ด้านหลังนี้ แต่ไม่ใช่กล่องหน้าตาอย่างนี้นะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แค่ว่าผมเอาอันที่มันดูหน้าตาใกล้ๆเคียงๆกับความเป็นจริงมากที่สุด และเดี๋ยวด้านหลัง เราก็จะมีถ้อยเสียด้วย ช่วงของถ้อยเสียกับเครื่องยนต์ ถ้อยเสีย เราใช้ถ้อยเสียทรงอย่างนี้ด้วยนะ มันใช้ทรงอย่างนี้จริงๆนะ เดี๋ยวปรับให้มันอยู่ตรงนี้ อย่างนี้เนี่ยแหละ อย่างนี้เนี่ยแหละที่ผมต้องการล่ะ ก็ใกล้เคียงอยู่ แล้วเดี๋ยวต้องติดหมุด ต้องติดหมุดรอบคันด้วยนี่นะ ผมนึกขึ้นได้ เพราะว่ารถคันนี้ มันยังใช้วิธีเชื่อมแบบใช้หมุดเชื่อมอยู่ เดี๋ยวผมต้องติดหมุดรอบคันละ โอเค คิดว่าน่าจะตกแต่งเสร็จแล้วนะ ส่วนลายพรางผมก็ขอใช้ลายพรางอย่างนี้ไปก่อนละกัน โอเค แล้วต่อไปก็สุดท้ายก็คือกระสุน ซึ่ง 1.7 วิ แต่จริงๆพอมพอมมันจะยิงเร็วกว่านี้ อัตราการยิงพอมพอมมันจะเป็น ประมาณ 115 นัดต่อนาที ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอมพอมนะ ที่จริงตอนแรกผมนึกว่าไอ้ไทย 76 มันจะได้อยู่ในเกม War Thunder ด้วยซ้ำนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันอยู่ได้ใน War Thunder จริงๆ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ผมคิดอย่างนั้น โอเค เราก็จะมีกระสุนแล้ว Commander Cupola ไม่เป็นไร ตอนนี้มันอาจจะยิงแบบ ยิงช้า เพราะว่า เราต้องไปแก้ที่ model file เดี๋ยวผมแก้ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมขอ save ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปแก้ที่ model file ให้ดู ผมไม่ได้อัดให้ดูหรอก แต่เดี๋ยวผมแก้ model file แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่า autocannon มันเป็นยังไงในเกมนี้อ่ะนะ โอเค ผมต้องไปแก้ที่ Notepad ของเกมละกัน พูดง่ายๆเลย ดังนั้นส่วนตรงนี้มันก็เลยแบบลูกเรือกินพื้นที่1,000เลย แต่เพื่อที่เราจะใช้2ปอนด์ได้ แต่ว่า ตัวเลขมันจะต้องจริงๆมันไม่ใช่ตัวเลขแบบมั่นใจนะ แต่ว่า ยิ่งสูงยิ่งเร็วนั่นแหละพูดง่ายๆ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสูงไปหรือเปล่า เดี๋ยวขอทดสอบก่อนละกัน ได้ละ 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 <laughs> ผมทำได้ละ เดี๋ยวคนดูนะ ดูนะ ดูนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ปอนปอนละ อันนี้มันเร็วกว่าปอนปอนเยอะเลย อันนี้มันไม่ใช่ผอมๆแล้ว อันนี้มันแบบ minigun แล้วอะเดี๋ยวกดค้างเลยละกัน <laughs> เกมมันตามไม่ทันนะ ผมบอกไว้ก่อน สงสัยปรับตัวเลขเยอะไปหน่อย ขนาดเกมมันยังบั๊กอะเพราะว่าผมปรับตัวเลขเยอะไปอะ เดี๋ยวผมต้องแก้ใหม่ ต้องแก้ใหม่ ไม่ใช่ตัวเลขนี้ ขอแก้ก่อน โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง มันก็ยังเร็วอยู่ดีแฮะ คือตัวเลขมันต้องแก้ให้มันถูกๆนะ ตอนนี้ผมก็แก้ไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่นั่นแหละที่ผมต้องการทำให้มันเป็นปตอล่ะ แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ยิงรัวขนาดนี้นะ ผมบอกไว้ก่อนมันช้ากว่านี้อีก เดี๋ยวต้องแก้ตัวเลขอีกเยอะเลยอ่ะ มันไม่ใช่รัวแบบนี้นะ ผมบอกไว้ก่อน มันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนี้นะ ไทย76มันไม่ใช่แบบนี้นะ นี่ไม่ใช่สาเหตุที่เราไม่แพ้สงครามโลกนะผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่เพราะมันยิงอย่างนี้นะ และยิงไม่ตรงด้วยนะเป้าอ่ะ <laughs> โอเค แต่ก็ประมาณนี้นั่นแหละที่ผมบอกละ เพราะว่าเราต้องไปแก้ที่โน้ตแพดของมันเอา ถึงจะสามารถเปลี่ยนความไวในการบรรจุได้ แต่ว่าผมต้องแก้อีกเยอะเลย ผมต้องฝึกอีกเยอะเลยในการแก้โน้ตแพดอ่ะนะ <laughs> โอเค ผมว่าเดี๋ยววันนี้ผมพอกันก่อนละกันสำหรับปืนปตอ ปืนต่อสู้อากาศยานแบบ 76 หรือปตอ ปตอแบบ 76 ละกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถของไทยที่ ไม่ค่อยมีใครสนใจนะ เอาจริงๆนะ มีน้อยมากเลยสำหรับคนที่สนใจจริงๆอ่ะ ก็คิดว่าเอามาเล่นให้ดูสนุกสนุกสนุกหน่อยๆละกัน ที่จริงรถไทยมันยังมีอีกเยอะนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าจะสร้างอะไรอีกดี เพราะว่า เกมนี้มันไม่มีโมเดลรถสมัยใหม่ให้ผมสร้างไง มันจะเป็นโมเดลรถสมัยสงครามโลกครั้งที่2ซะมากกว่า ก็เลยสร้างได้แต่สงครามโลกที่2 โมเดลสมัยใหม่มันจะสร้างยากหน่อยก็ นั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสร้างไม่ได้ละกัน ก็ ถ้าเดี๋ยวผมค่อยทำคำขอสำหรับ Tiger One ละกันนะฮะ ก็เอาไว้สำหรับคลิปครั้งหน้าละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอพรก่อนละกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ